สวัสดีค่ะมาพบกับนักษัตรสะบัดดวงกันนะคะรอบนี้เป็นของชาวนักษัตรมะเมียกันนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 มาดูกันว่า ชะตาของชาวมะเมียในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์จะใช้ไพ่ ออราเคิลนะคะเป็นไพ่แสงสุดชุด แสงสุขนะคะของอาจารย์สมบูรณ์สุขมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวมะเมียประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะว่า จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงาน การเงินครอบครัวความรักคนโสดและคนไม่โสด สุขภาพเรื่องที่จะต้องระวังเรื่องไหนดีก็ขอให้ชาวมะเมียนะคะเอาไปปรับ วิธีการดำเนินชีวิตน้ำขึ้นก็รีบตักเรื่องไหนที่ สุ่มเสี่ยงที่ ไม่ค่อยดีนะคะก็ขอให้ชาวมะเมียหยุดพัก นะคะอย่าเพิ่ง ลงทุนหรือว่าอย่าเพิ่งทำอะไร ด่วนได้เกินไป นะคะการพยากรณ์ดวงชะตานะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงดวงชะตาใครดวงชะตาหนึ่ง นะคะแล้วก็สามารถที่จะ ท่านใดที่ประสงค์อยากจะดูดวงชะตาเป็นรายบุคคลส่วนตัวอยากทราบว่าในเดือนในปีนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างแบบละเอียด ในเดือนนี้จะทำอะไรได้บ้างเดือนไหนที่จะต้องระวัง เหตุการณ์อย่างไรบ้างนะคะสามารถ ติดต่อขอรับการพยากรณ์ดวงชะตาจากท่านอาจารย์ หลากศาสตร์หลากแขนงมากความสามารถและแม่นยำทุกท่านนะคะในราคาที่ย่อมเยาสามารถติดต่อได้ที่ LINE ID jejee6395 นะคะจะมีทีมงานแอดมินนะคะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาสำหรับการที่จะ พยากรณ์รับการพยากรณ์ดวงชะตาเป็นรายบุคคล นะคะก็แม่นยำไม่แพ้กันนะคะสามารถที่จะเลือกรับการพยากรณ์ได้นะคะมีทั้งไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็ศาสตร์ไพ่แขนงต่างๆรวมทั้งโหราศาสตร์และเลข7ตัวด้วยนะคะก็ลองติดต่อไลน์ดีเข้าไปดูนะคะ ค่ะ อาจารย์ขอฝากให้เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะติดตามกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการที่จะทำให้อาจารย์เนี่ยมีกำลังใจในการที่จะ ทำในการที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้ท่านฟังนะคะสิ่งไหนที่ ไม่ดีหรือว่าสิ่งไหนที่ ล่วงล้ำล่วงเกินท่านใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยด้วยนะคะก็ขอให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาเยอะๆเนาะค่ะมาดูกันว่า ชาวนักษัตรมะเมีย เจออะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกของชาวมะเมียเลยขึ้นมาเป็นไพ่ของ รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะทำการดีดกีตาร์มีการฝึกซ้อมกันมีการสอนมีการให้ความรู้นะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการลับมีดนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ของคน3คน นะสังเกตดูว่ามีผู้หญิง2ท่าน นะคะจับมือกันนะแล้วมีผู้ชายกอดผู้หญิงเสื้อแดงอยู่คนหนึ่ง โดยหันหลังให้กับผู้หญิงท่านหนึ่งอยู่โดยผู้หญิง2คนนี้ มองหน้ากันโดยที่ผู้ชายเนี่ย ไม่รู้นะคะไพ่ถัดไปเป็นไพ่ของการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีม่วงนะคะถือดอกกุหลาบอยากมอบความรักอยากต้องการความรักแต่สังเกตดูดีๆว่า มีไพ่ของชายหญิงคู่หนึ่งที่ นั่ง กอดคอกันอย่างมีความสุขแต่ผู้หญิงเสื้อชมพูนี้รู้สึกเหมือนผิดหวังกับอะไรบางอย่าง นะคะมองถัดไปลึกๆไกลๆก็จะมีตึก นะคะมีตึกอยู่ ค่อนข้างมากทีเดียว เนาะถัดไปก็จะเป็นไพ่ของผู้ชายใส่เสื้อสีดำมีแว่นตานะคะมีต้นไม้และมีงูอยู่ข้างบนหัวนะคะศีรษะแล้วก็มีมีดปักอยู่ที่หลังนะคะมาดูกันว่า อันเนี้ยเขาจะเตือนเรื่องอะไร เนาะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการที่มีผู้หญิง เข้าไปถามทางเจ้าหน้าที่นะคะใส่เครื่องแบบข้าราชการและมีไก่ยืนอยู่ข้างล่างนะคะในทอดในแสงเงานะคะของพระพุทธรูป ที่วางอยู่ นะไพ่ใบถัดไปเป็นไพ่ของผู้หญิงผู้ชายอยู่ ในร่างเดียวกันนะคะถัดทางฝั่งผู้หญิงก็จะมีผีเสื้อ ติดอยู่ด้วยนะคะทางฝั่งผู้ชายก็จะมี แสงเงาความมีเงาปิดบังอยู่ เนาะถัดไปเป็นไพ่ของ ชายหญิงที่สูงอายุนะคะดูแล้วมีความสุขกำลังให้ อาหารนกพิราบอยู่ มองไกลถัดไปก็จะเป็นลานน้ำพุนะคะที่มีรูปปั้นของ แม่และเด็ก อยู่นั่นเองเนาะถัดมาจะเป็นไพ่ของการที่มี พี่น้องนะคะหรือ เด็กสองวัยวัยต่างกันนะคะเด็กอายุน้อยกว่าใส่ชุดสีแดงเด็กอายุมากกว่าใส่ชุดสีขาวกำลัง ตกลงเจรจาอะไรกันบางอย่างแต่สังเกตดูดีๆว่าข้างหลังเด็กผู้ชายนะคะได้ถือไม้ ไว้อยู่โดยที่เด็กคนโต อาจจะไม่รู้นะคะว่า เด็กคนเล็กเนี่ยคิดอะไรอยู่เนาะถัดไปจะเป็นไพ่ของการที่ มีการยื่นเงินให้กับเด็กคนนึงโดยที่เด็กคนนึงเนี่ยถือของ มีค่าอยู่นะคะถือกำไลทองไว้อยู่ เนาะแล้วก็ ทอดยาวไปก็จะเป็นคนกำลังต่อแถวนะคะกำลังต่อแถวทำอะไรกันอยู่อย่างหนึ่งเนาะ ถัดมาก็จะเป็นไพ่ของพี่น้องนะคะ โดยที่ยืนอยู่ใต้ชายคา ที่ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำนะคะแล้วก็มีสุนัข ยืนอยู่เคียงข้างด้วย เนาะแล้วไพ่ถัดไปจะเป็นไพ่ของการที่มีตาช่างมีผู้หญิงท่านหนึ่ง กำลัง มองไปที่ หัวใจ ครึ่งหนึ่งมองที่หัวใจครึ่งหนึ่งมองไปที่ ครึ่งหนึ่งในถุงเงินปิดตาไว้อยู่ นะคะแต่ว่า ค่าน้ำหนักของตาช่างเนี่ย ให้ค่าน้ำหนักไปที่หัวใจก็แสดงว่าหัวใจเนี่ยหนักกว่าเงิน เนาะมาดูกันว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวมะเมียนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างมาที่ภาวะสิ่งที่มะเมียจะต้องเจอในเดือนนี้นะคะชาวมะเมียจะเป็นคนที่ ในเดือนนี้จะต้องใช้ แรงกายแรงใจค่อนข้างมากจะต้องหนักแน่นอาจจะต้องมีการใช้ไหวพริบปฏิภาณเกิดขึ้นนะคะบางเรื่อง อาจจะต้อง มีการที่ว่า connection สักหน่อยหรือใช้เส้นสายสักนิดหนึ่งนะคะในเดือนนี้เนาะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยจะต้องหนักแน่นกับความถูกต้องนะคะบางเรื่อง ก็เงินซื้อใจไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมะเมียนะคะสิ่งที่จะต้องเจอก็คือว่า จะต้องหนักแน่นให้มากขึ้นนะคะแล้วชาวมะเมียก็จะต้องทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบในเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะต้องใช้ความสามารถใช้ความระมัดระวังและการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามีไพ่ของการลับมีดขึ้นมาด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยทำอะไรอย่าประมาทนะแต่ว่า ในเดือนนี้ถ้าท่านมีเส้นสายมี connection จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทีเดียว นะคะถัดไปมาดูภาวะการเงินของชาวมะเมียบ้างภาวะการเงินของชาวมะเมียในเดือนนี้นะคะอาจารย์มองว่าชาวมะเมียจะหาเงินได้จากความรู้ความสามารถของท่านเป็นหลัก นะอาจจะได้มาจากการที่ไป บรรยายหรือการให้ความรู้หรือการเป็นโค้ชหรือการ เป็นติวเตอร์นะคะหรือการที่ได้มาจากการติดต่อพูดคุยและเจรจาเป็นหลักซะมากกว่าการเงินของท่านค่อนข้างที่จะได้มาแบบจากความสามารถของท่านนะคะแล้วก็ บางท่านก็มีคนให้การช่วยเหลือเรื่องเงินอยู่นะคะบางท่านก็มีผู้ใหญ่ ใจดีให้การอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินแบบ ไม่เปิดเผยอยู่ นะคะก็ถือว่าการเงินของชาวมะเมียเนี่ยอาจารย์มองว่า ไม่ติดขัดนะคะสามารถที่จะประคับประคองแล้วก็หาเงินได้จาก ความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่า เนาะมากกว่าที่จะได้จาก สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะสำหรับเดือนนี้แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้จากตำแหน่งงานด้วยนะคะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานที่ ที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนเนาะบางคนอาจจะได้เงิน บำนาญ อาจจะได้เงิน ที่เป็นพิเศษจากผู้ใหญ่หรือจากผลงานที่ท่านได้ทำนะคะก็ถือว่าการเงินของชาวมะเมียเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะคะยิ่งทำมากยิ่งได้มากเนาะแล้วก็การเงินก็จะมาจากเรื่องของการติดต่อการเจรจาการเสนอผลงานที่จะต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันนิดหนึ่งถ้าท่านทำธุรกิจขายของนะคะอาจจะมีการลดแลกแจกแถมมีโปรโมชั่นนะคะก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยมีช่องทางในการได้เงินมาแบบง่ายดายทีเดียวเนาะเพราะนั้นในเดือนนี้อาจารย์มองว่า ถ้าท่านใดที่อยากจะได้เงินมากกว่าเดิมเนี่ยอาจารย์มองว่าควรจะมีสิ่งล่อตาล่อใจ คนซื้อซะหน่อยเช่นคุณขายของอยู่คุณก็ลดแลกแจกแถมลดราคาซื้อตัวนี้แถมตัวนี้จัดเซ็ตราคาซะหน่อยหนึ่งนะคะมีเกณฑ์จะได้นะคะมีเกณฑ์จะได้ยอดเงินค่อนข้างมาก เนาะการติดต่อการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างจะสำเร็จทีเดียวนะคะแต่ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรถ้าจะเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาลูกค้าเนี่ย ควรจะต้องแบบว่ามีของฝากให้เขานิดนึงนะคะเป็นสินน้ำใจเป็นการซื้อใจกัน นะคะก็จะทำให้เดือนนี้ชาวมะเมียเนี่ยสามารถที่จะมีเงินมีรายได้เข้ามาค่อนข้างที่จะ น่าพึงพอใจอย่างมากทีเดียว นะคะ เราในเรื่องของการเงินยังไม่จบนะในเรื่องของการเงินไม่เหมาะกับการที่จะให้ใครกู้ยืมเงิน นะคะสำหรับใครที่เล่นแชร์อยู่นะคะหรือว่า ให้คนยืมเงินไปแล้วเนี่ยในเดือนนี้มีโอกาสเจอเบี้ยวนะคะเจอโกง ได้เพราะนั้นเนี่ย รอบคอบและระวังให้ดีนะเพราะนั้นเดือนนี้ รัดกุมเรื่องการให้ยืมเงินให้ดีนะคะหรือว่าอาจารย์คะหนูจะไปกู้เงินได้ไหมหนูจะไป ทำ ขอยืมเงินได้ไหมในเดือนนี้อาจารย์มองว่าในเดือนนี้ยังไม่ควรเนาะเพราะนั้นเนี่ยให้ หาเงินด้วยตัวเองดีกว่านะคะอย่าเพิ่งสร้างหนี้สินขึ้นมาไม่งั้นเนี่ย มันจะบานปลายและทำให้ตัวเองเจ็บตัวด้วยนะคะเจ็บตัวหมายถึงว่าอาจจะถึงขั้นที่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเลยก็ได้นะคะอาจจะโดนดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะ มากนะคะแล้วก็ เกิดผลเสียกับตัวเองท่านเองด้วยเนาะตัดมาเป็นเรื่องของการงานกันดีกว่า การงานของชาวมะเมียในเดือนนี้อาจารย์บอกแล้วว่าโดดเด่นในเรื่องของการที่ ติดต่อเจรจานะคะการซื้อ การขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้านะคะเพราะนั้นในเดือนนี้คุณจะต้องมีลูกล่อลูกชนสักนิดหนึ่งนะคะจะไปติดต่อจะไปเจรจาอะไรเนี่ยควรจะมีข้อเสนอที่ดีๆให้กับเขาหน่อยให้กับลูกค้าสักนิดหนึ่งมีของแถมนอกเหนือจากที่เราคุยกันไว้นะคะก็เป็นการซื้อใจลูกค้าด้วยสำหรับคนที่ขายของนะคะขายของออนไลน์หรือขายของอะไรก็แล้วแต่ ควรจะมีโปรโมชั่นของแถมให้เขาด้วยจัดเซตขึ้นมาทำโปรโมชั่นขึ้นมาและบอกระยะเวลาในการที่จะ ขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะคะเพื่อจะได้อยู่ในช่องทางในเดือนนี้อาจารย์มองว่าโดดเด่นนะธุรกิจขายดอกไม้ก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะแล้วก็ ธุรกิจของการที่ การเป็นเซลล์นะคะการติดต่อนายหน้านะคะการที่จะต้องไม่อยู่กับที่การที่จะต้องใช้ไหวพริบในเดือนนี้ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกนี้ค่อนข้างดี นะคะแล้วก็ สำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการในเดือนนี้นะคะท่านจะต้องระมัดระวังลูกน้องหรือบริวารท่านอาจจะทำเรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะให้ท่านคอยตาม แก้ไขปัญหาให้อยู่ สม่ำเสมอด้วยนะคะเพราะนั้นในเดือนนี้นะคะอย่าเพิ่งไว้ใจลูกน้องและบริวารการสั่งงานการติดต่อพูดคุยกันขอให้รัดกุมแล้วก็กระชับมีการ พูดรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะมีการสื่อสารที่ชัดเจน นะคะแล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องของการที่ลูกน้องท่านทำอะไรที่ไม่เปิดเผยด้วยนะคะก็ คอยจับตาดู ห่างๆให้ดีเนาะแล้วก็ มีเทรนเนอร์นะคะไปกับ ลูกน้องท่านเวลาท่านจะใช้เขาไปทำติดต่อเรื่องงานติดต่อเข้าหาลูกค้าควรจะมี ผู้จัดการหรือว่าคนดูแลคนหนึ่งตามไปด้วยนะคะอย่าให้เขาทำอะไรตามลำพังเพราะบางทีเนี่ย เขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดมาเราไม่บอกนะคะเนื่องด้วยก็อาจจะไม่กล้าที่จะพูดกลัวท่านจะดุเขานะคะเพราะนั้นตรงนี้ขอให้ ระมัดระวังและรัดกุมสักนิดหนึ่งนะคะระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ในที่ทำงานที่เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่เปิดเผยนะคะระมัดระวังสักนิดหนึ่งระวังความลับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ย ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ดีระหว่างเจ้านายกับลูกน้องด้วยนะคะหรือความสัมพันธ์ ระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรอะระหว่างคนในที่ทำงาน ระวังเป็นปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะเพราะนั้นตรงเนี้ย ในที่ทำงานต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการและลูกจ้างระวังมีความสัมพันธ์ลับๆไม่เปิดเผยแล้ว เจ็บตัวได้ เนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับการไปติดต่อลูกค้านะคะขอให้ มีของฝากไปให้เขาหน่อย นะคะมีข้อเสนอดีๆให้เขาหน่อยนะคะในเดือนนี้จะสามารถปิดยอดได้ดีด้วยเนาะแต่สำหรับท่านที่ทำงานร่วมกันกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ มีปัญหาเกิดขึ้นนะหรือการไปติดต่อ พูดคุยกับ ติดต่อเรื่องงานแล้วมีคู่แข่งนะคะเข้ามา ระมัดระวังคู่แข่งที่อายุน้อยกว่าท่านนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานอายุน้อยกว่าท่านเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาอาจจะแย่งงานกัน เนาะต่อหน้าอาจจะพูดแบบดีแต่ว่าลับหลังเนี่ย อาจจะแย่งงานท่านไป ก็ได้เพราะนั้นในช่วงนี้ยังไว้ใจคนอายุน้อยกว่าไม่ได้นะคะถ้าท่านใดที่ทำงานกับคนอายุน้อยกว่า เนาะก็ อย่าเพิ่งไว้ใจมาก นะคะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็คือว่า แค่มีเรื่องบางเรื่องที่เขาพูดไม่หมดเท่านั้นเองอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เป็นไปตามกติกาที่ตกลงกันไว้ด้วย นะคะก็ในเรื่องของการงานก็ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาก็จะมีผู้ใหญ่ ที่ค่อนข้างจะอายุงานมากนะคะมีประสบการณ์มากให้การช่วยเหลือท่านอยู่นะคะควรจะใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ที่มากประสบการณ์ที่ทำงานมาหลายปีแล้วเนี่ยท่านให้คุณนะคะเพราะนั้นเนี่ยควรใกล้ชิดกับท่านให้มากๆนะคะแล้วก็มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนโสดก่อนความรักของคนโสดไม่โดดเด่นนะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ระวังความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ3คนรักสามเศร้า นะคะปัญหาเรื้อรังบางคนไม่บอกว่ามีคู่แล้วแล้วมาชอบเราหรือเราไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วหรือตัวเราเองเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้วแล้วไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นพันกันอีลุงตุงนางมากมายแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของ อีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็กับคนที่เข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยหรือความรักนะคะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยถูกใจ มีการ เสนอความรักไปแล้วเขาไม่ตอบรับนะคะหรือว่ามีการที่ เราแสดงความรักออกไปแล้วเขาก็ไม่ตอบกลับมาติดต่อไลน์ไปก็ไม่ทักมาไม่อะไรเงียบหายไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะแสดงว่าเขาอะไม่ได้สนใจคุณแล้วนะคะขอให้เป็นไปตามนี้สำหรับเดือนนี้เนาะก็ขอให้ อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนะคะอยู่กับคนรอบตัวท่านดีกว่า นะคะมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยความรักค่อนข้างที่จะดีนะความรักเนี่ยเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นมีการมองการไกลไปถึงขั้นการแต่งงานนะคะมองอนาคตการปลูกบ้านการสร้างบ้านการซื้อรถนะคะหรือว่าการที่จะทำธุรกิจร่วมกัน นะคะ ในเดือนนี้ เป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคนที่มีคู่ครอง นะคะอาจจะมีการนัดแนะวางแผนที่จะเดินทางไปพักผ่อนหรือไปท่องเที่ยว หรือการไปพักตากอากาศนะคะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะในช่วงนี้ภาวะโควิด -19 ยังคงอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปเดินทางไปที่ไหนหรือไป ที่จุดไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้คำนึงถึงกรอบระเบียบของทางรัฐบาลหรือทางเจ้าหน้าที่ที่เขาออกกฎมาให้ท่านปฏิบัติตามให้เคร่งครัดนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นทั้งกับตัวท่านเองแล้วก็กับคนรอบข้างในสังคมด้วยเนาะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกัน สุขภาพของชาวมะเมียสุขภาพของชาวมะเมียเนี่ยในเดือนนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ระวังในเรื่องของการที่ปวดหลังนะคะในเรื่องของสายตาในเรื่องของการถูกของมีคมนะคะ จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะทำอะไรอย่าประมาทพลาดพลั้งระวังลื่นหกล้มนะคะในห้องน้ำนะคะระมัดระวังในเรื่องของการที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนานาต้องระมัดระวังให้ดีและอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังการที่ ถูกหักหลังด้วยถูกโกงด้วยถูกแทงข้างหลังด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับชาวมะเมียนะคะบางท่านติดบนบานศาลกล่าวนะคะกับเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือติดสัจจวาจาที่เคยให้ไว้แล้วไม่ไปแก้นะคะสำหรับชาวมะเมียในเดือนนี้นะคะอาจารย์ ขอบอกว่าให้ท่านรีบไปแก้ซะถ้าท่านได้ในสิ่งที่ท่าน ตั้งใจหวังแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย ก็รีบไปแก้ซะจะได้ไม่ติดขัดในทุกๆเรื่องที่ท่านดำเนินชีวิตอยู่ นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภของชาว มะเมียโชคลาภของชาวมะเมียอาจารย์มองว่า โชคลาภ ยังไม่มีแต่จะมีเกณฑ์ได้อะไรที่เป็นพิเศษสักนิดนึงอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าเวลาที่คุณจะไปเสนองานหรือว่าเสนอขายของเนี่ยถ้าคุณอยากได้ยอดขายดีๆอยากได้โบนัสอยากทะลุเป้าอยากได้ยอดคุณจะต้องพลิกแพลงนิดหนึ่งนะคะมีลดแลกแจกแถมหรือมีของแถมนอกเหนือจากที่บริษัทให้ไว้เนี่ยคุณก็ จัดเป็นของพิเศษให้กับลูกค้าได้เลย นะคะมีเกณฑ์ปิดจ็อบได้เงินพิเศษได้โบนัสด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะ อาจารย์มองว่าบางคนน่าจะไปซื้อของมีค่าเสียเงินไปกับสิ่งที่มีค่าให้รางวัลกับตัวเองหรือว่ามีคนอาจจะเป็นคู่ครองของท่านนั่นแหละอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ซื้อของมาให้ในวันวาเลนไทน์ก็ได้สำหรับคนมีคู่นะคะเน้นนะคะสำหรับคนมีคู่ เนาะแล้วก็ในเรื่องของ ภาวะ ในการดำเนินชีวิตสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ รู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีที่พึ่งเลยในเดือนนี้จะมีคนมาเข้ามาให้การช่วยเหลือเข้ามาประคับประคองท่าน แบบไม่เปิดเผยแบบไม่ออกตัว นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันไว้เนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานร่วมกันหรือเพื่อนเก่านะคะกลับมาให้การช่วยเหลือนะคะให้การ แนะนำในสิ่งที่ดีแนะนำสายงานที่ดีแนะนำลูกค้าที่ดีมาให้ นะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์ทีเดียวในการที่จะมีคนเข้ามาช่วยแบบ ไม่เปิดเผยนะคะแต่เป็นการช่วยที่ดีนะไม่หวังผลตอบแทนด้วย เนาะทีนี้สำหรับใครที่ มีการในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการที่จะไปทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆอาจารย์มองว่าในเดือนนี้ขอให้ท่านเตรียมพร้อมในเรื่องเอกสารให้ดี นะคะ จะต้องละเอียดรอบคอบในเรื่องเอกสารเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวเอกสารเนี่ยสำคัญมากถ้าท่านเอาไปไม่ครบเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเช่นการยื่นซองประมูลการเสนองานการไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆจะต้องเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ค่อนข้างที่จะ ละเอียดเยอะอะในเดือนนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยใครที่จะไปติดต่อจะทำเรื่องเอกสารต่างๆอาจารย์แนะนำว่าในเดือนนี้ รอบคอบเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็มีการจดบันทึกทุกอย่างกันลืมไว้นะคะทำตารางไว้เนาะก็จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น นะคะสำหรับท่านใดที่ เจ็บป่วยอยู่ในเดือนนี้หรือว่า ไม่สบายในเดือนนี้นะคะอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ อาจจะต้องกินยาสักนิดนึงหรือว่าต้องดูแลร่างกายตัวเองไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าแต่สิ่งที่ท่านเป็นอยู่อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหวัดนะคะหรือว่าไม่สบายปกตินี่แหละแต่จะหายช้าสักนิดหนึ่งในเดือนนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยท่านใดที่ เจ็บป่วยอยู่ก็ดูแลสุขภาพให้ดีส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ป่วยหรือไม่ได้เจ็บก็ดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าเกณฑ์ในเดือนนี้ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยมันจะหายช้าสักนิดหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ร้ายแรงอะไร นะคะในเดือนนี้อาจารย์แนะนำว่าควรจะไปบริจาคโลหิตนะคะหรือว่า ให้ทานกับสัตว์นะคะซื้ออาหารให้หมาให้แมวให้นกนะคะหรือว่าไปปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองมีความราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์สำหรับชาวมะเมียเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ